ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ สามหกแปด จี ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า มันจะมีการเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้จริงหรือไม่ ล่าสุดก็มีแฟนรายการท่านหนึ่ง ได้จับจอง สามหกแปด จี คันแรกของประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ นับเป็นช่วงเวลาอันสำคัญของ Zontes กับการบุกตลาดรถบิ๊กสกูตเตอร์ในประเทศไทย หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับรุ่น สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี สร้างยอดจับจองยอดขายถล่มทลายในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจากการสอบถามไปยังผู้บริหารของ Zontes ในประเทศไทย ก็ยืนยันครับว่ารถที่จับจองกันไปแล้วหลายพันคัน ทุกคนจะได้รับรถกันในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนครับ และการเปิดตัว สามหกแปด จี แม้ว่าทาง Zontes จะไม่ยืนยันว่ามีการเปิดตัวจริงหรือไม่ แต่จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยว่าในช่วงงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึง จะมีการเปิดตัว สามหกแปด จี กันอย่างแน่นอน ภาพรถทดสอบที่ถูกจับได้ ก็พอจะยืนยันได้ส่วนหนึ่งว่า สามหกแปด จี นั้นกำลังจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพียงแต่ว่าหลายคนไม่มั่นใจ เพราะเนื่องจากว่าตัวเลขการจองของ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี ยังมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้ส่งมอบ ก็เลยเป็นห่วงว่าการเปิดตัว สามหกแปด จี ในคราวนี้ จะเป็นการเปิดโชว์ตัวอย่างเดียว หรือเปิดให้จับจอง และรถพร้อมส่งมอบหรือไม่ ผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวครับว่า Zontes ตอนนี้กำลังเร่งการส่งมอบรถกันอย่างรวดเร็ว และการเปิดตัวของ สามหกแปด จี น่าจะมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีเช่นกัน ถ้าเปิดตัวแล้วรถไม่พร้อมส่งมอบ ต้องรอข้ามปีไปถึงต้นปีหน้า บอกเลยครับว่าเป็นความผิดพลาดของ Zontes อย่างแน่นอน คำถามที่ทุกคนต้องการทราบในขณะนี้ก็คือว่า มันจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ จะเปิดราคาแบบ shock price เช่นเดียวกับ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี หรือไม่ แน่นอนครับว่า ความสำเร็จของ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี นั้น ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็มาจากการตั้งราคาที่เหมาะสม ไม่แพงเกินไป และถูกกว่าเจ้าตลาดมากมายหลายหมื่นบาท บวกกับออปชั่นจัดเต็มจัดหนัก เพราะฉะนั้น สามหกแปด จี ก็น่าจะมีราคาที่ shock price เช่นเดียวกับทั้งสองรุ่นแรกที่ผ่านมา จะช็อกแค่ไหนก็มีเงื่อนไขหลายประการด้วยกันครับ เนื่องจากว่า สามหกแปด จี มันคือ Adventure Touring ที่จัดหนักจัดเต็ม Full Option เช่นกัน หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด แปด นิ้ว ซึ่งใหญ่มากและมีต้นทุนการผลิตที่สูง บวกกับการติดตั้งกล้องหน้าหลังที่สามารถบันทึกวิดีโอ ความละเอียดสูง หนึ่งพันแปดสิบ พี มีเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา และรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกกับเซ็นเซอร์ของ Sony Starvis ซีมอส ให้ประสิทธิภาพในการบันทึกแสงที่มีแสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยม และมีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้า Zontes เมืองไทยไม่ถอดออกเพื่อทำราคาให้ต่ำที่สุด ผมเชื่อว่าการมีกล้องหน้าหลังบันทึกวิดีโอได้จะเป็นจุดขายสำคัญที่ Zontes ไม่ควรจะถอดออกไป แม้ว่าจะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย อาจจะเทียบเท่ากับ Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ หรือถูกกว่าเล็กน้อย ผมก็ยังเชื่อว่า สามหกแปด จี จะมีจุดขายที่สำคัญและโดดเด่น มาดูกันครับว่า สามหกแปด จี สเปคของเมืองไทยจะจัดเต็ม Full Option หรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ